ประมาณนี้
ครับผม
ครับ ขอบคุณครับ
ส่วนรายละเอียดก็อยู่ในกระบวนพิจารณาของศาลนะครับ
แล้วก็
ใครถามอะไรไหม
ถ้าจะถามว่า
อะไรครับ
เป็นแนวโน้มคดีของ FC ไหมครับอะไรอย่างนี้ได้ไหมครับผม
แนวโน้มมันให้ความเห็นไม่ได้
ไม่เห็นความเห็นไม่ได้
เพราะว่าเป็น
ครับ
คดีระหว่างการพิจารณาของศาลนะครับ
ครับ
ท่านก็กำชับมาในเรื่องคดีนะครับ
ครับผม
ก็ขอเป็น ว่าจะไม่เปิดเผยในส่วนนี้
ครับ
เป็นกระบวนพิจารณาของศาลนะครับ
ครับ
ให้ท่านพิจารณาไป
ก็อยากให้
ทำหน้าที่ของเราไป
อยากให้ยูทูบเบอร์พวกเรา เขาเรียกว่า
การเผยข่าว
พยายามสื่อสารให้
ก็คืออีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าอยากให้ยูทูบเบอร์นะฮะยูทูบเบอร์เรานี่อย่ามาโนหรืออย่ามาคิดเอาเองอย่าไปเขียนข่าวลักษณะ ที่กระทบกระเทือนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องกระบวนพิจารณาของศาลนะ เราไปคาดการณ์นั้นนี่ไม่ได้นะแล้วก็ให้อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง คือไม่รู้เราก็ไม่รู้นะไม่ต้องไปเขียนว่าอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ต้องไปเขียนรายละเอียดนะครับเพราะ มันจะเป็นการ นะไปล่วงล้ำ การพิจารณาของศาลท่านนะครับผม ก็กำชับไว้ประมาณนี้ ขอให้
เพื่อทุกคนเข้าใจนะครับ
ครับผม ให้ระมัดระวังในการทำหน้าที่ของเราทุกคนนะฮะก็อย่างนี้นะครับให้ตรงไปตรงมาอันไหนไม่รู้เราจะไปคิดเอาเองไม่ได้อะไรอย่างนี้นะฮะครับ ก็ประมาณนี้ครับมีอะไรถามอีกไหมครับ
ไม่มีแล้วครับ
ขอบคุณท่านทนายไหมครับ
ขอบคุณ ทนายสู้ๆนะครับ
ท่านทนายลุงพล
ลุงพลป้าแตนสู้ๆนะครับ
ก็เห็น ฝนตกฟ้าร้องก็อยู่กันนะ
ฝนมันตกอีก
ลุงพลป้าแตนโอเคไหมคะ
ครับขอบคุณครับสู้ๆครับ สู้ๆครับ
ครับ
ครับ
มีอะไรถามอีกครับ
ลุง พลป้าแตนสู้ๆนะคะ
ครับ
มีใครจะถามอีกไหมครับ
มีอะไรถามสงสัยอะไร
ไม่ได้ถามแล้วฝนลงเม็ดแล้ว
ครับฝนจะตกแล้วนะครับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับอย่าลืม
รักลุงรักป้ารักท่านทนายทุกท่าน
สวัสดีครับ
อย่าลืม
ส่งกำลังใจให้ลุงกับป้าด้วยนะครับ
แต่คุณหนึ่งก็เปิดเผยไม่ได้นะ
จริงๆคำถามมีเยอะครับแต่ไม่
อยู่ในกระบวนพิจารณาของศาลนะที่ไปรับรู้อะไรห้ามมาพูดห้ามมาพูดห้ามมาเขียนห้ามมาเขียนอะไร
ขอบคุณมากครับ
นะ เพราะว่า รู้ก็รู้คนเดียวจะไปเปิดเผยหรือว่าอะไรได้ไม่ได้นะตรงนี้นะครับ
ประวิตรมีอะไรเพิ่มเติมไหม
ก็ไม่มีอะไรครับก็พบกับหนึ่งนะ พวกเราสบายใจได้นะเพราะว่า ทนายผมเนี่ย ยิง5 นัดไม่กี่ครั้ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้าเต็มที่นะฮะการดำเนินการกระบวนพิจารณาเต็มที่ตามที่เราฐานที่มีอยู่นะครับสู้ให้เต็มที่ครับกระบวนพิจารณาก็เดินไปตามเวลา ขั้นตอนของกฎหมายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ
ครับ
ไม่มีใครมีคำถามนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านทนายนะครับ ก็ให้กำลังใจลุงป้า
เราค่อยมา
อันนี้แถวโทรศัพท์ก่อน
พูดคุย
เจอกันแล้วนะฮะมิยุกิ กับลุงกับป้านะ
เดี๋ยว มิยุกิเป็นลมยัง มิยุกิเป็นลมยัง มิยุกิเป็นลมยัง
วานบ้านจิตไปรอบนะ
ของป้าแตนนั่นเองของป้าแตนนั่นเองลงครับลงครับ
เดี๋ยว
ลุงคุยอีกสัก2 นาที
รับน้องโอมมาน้ำมนต์
จองให้บอกแล้วมาจอง
มีใครยังไม่ได้กลับบ้างเนี่ยมีใครมากับผมบ้าง
กลับบ้านมา
ครับ งั้นก็เดี๋ยวไปขึ้นรถตู้ไป ขึ้นรถตู้เลย
ใครจะไปนะครับ
เดี๋ยวไปส่งที่บ้านกันแล้วไป
เอาแล้ว
ไปทางเดียวกัน
วันนี้
สาวญี่ปุ่นมา ของจำนี่ของจำเลย
ร้องไห้ยังร้องไห้ยัง
สาวสาวสาว
สั่นเลย
สั่น
สั่นเลยนะ
ของมันมากินแต่ส้มตำ
กับแม่ออฟค่ะเพราะมากับแม่ออฟนะคะ
เก็บใจ อะไรเสียพลังหมด
จิโก้จิโก้
อะไรเสียพลังหมด
จิโก้ออกมา
เดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับ
ได้ไหมครบคนอ่ะ ได้ไหมครบ เดี๋ยวของลุงพลป้าแตนอยู่ไหนอ่ะไม่เกี่ยวหรอก
เรางบจากเปล่ารู้อยู่ครับ
ประชานด้วยนะ ประชานด้วย
จะไปพักกับพี่ยุกิว่างั้น ไม่ได้คิดถึงลูกตัวเองเลย
ใครจะกลับรถตู้ด้วย
ฝนก็ตกรินๆนะครับ FC ทางบ้านนะใครชอบคลิปนี้ก็ขอหัวใจ3ดวงใต้คลิปด้วย